สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาติมีเรื่องมาคุยกับพี่น้องอสสอสมครับตามที่ได้เคยคุยกันไว้นะครับว่าหมอชาติจะมาแจ้ง กำหนดวันโอนเงินค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ให้กับพี่น้องอสสอสมนะครับซึ่งได้รับอนุมัตินะครับเดือนเมษายนพฤษภาคมและมิถุนายนนะครับจำนวนสามเดือนนะครับว่าแต่ละเดือนนั้นจ่ายวันไหนกันบ้างนะครับโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสสอสมวันไหนกันบ้างนะครับสำหรับเดือนเมษายนนะครับจะโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสสอสมในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับและสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับจะโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องอสสอสมวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับและเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องอสสอสมวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับครบแล้วครับจำนวน สาม เดือนครับเมษาพฤษภาและมิถุนาครับจะโอนให้กับพี่น้องในเดือนพฤษภามิถุนาและกรกฎาคมตามกำหนดวันที่หมอชาติได้แจ้งให้ทราบแล้วนะครับ พี่น้องอสสอสมครับตอนแรกหมอชาติก็นึกว่าจะ มีการตกเบิกหรือว่าโอนทีเดียวเลยสามเดือนนะครับเดือนละห้าร้อยบาทแต่ว่ามีกำหนดการออกมาอย่างนี้ครับก็เลยรีบมาแจ้งพี่น้องอสสอสมทราบนะครับ ตามที่ได้รับอนุมัตินะครับจำนวนสามเดือนนะครับก็ถึงเดือนมิถุนายนนะครับจากนั้นนะครับอีกสามเดือนนะครับต่อไปจากนี้นะครับจะได้รับอนุมัติหรือไม่อย่างไรก็รอฟังข่าวกันต่อไปนะครับพี่น้องอสสอสมครับ พี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสสอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับหมอชาติต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและคลิปถัดไปนะครับคลิปหน้าหมอชาติจะมาแจ้งกำหนดการจ่ายเงินค่าป่วยการอสมอีกหกเดือนหลังนะครับของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ปฏิทินการจ่ายเงินค่าป่วยการหกเดือน จะมีการจ่ายวันไหนบ้างนะครับรอฟังนะครับแล้วก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับหมอชาติต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ